สวัสดีค่ะ พบกับอุ้มอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ อุ้มอยู่ที่ Ford Alist สาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ วันนี้เรามาพบกับงาน Love and Tender ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้อุ้มจะพาทุกคนไปชมภายในงานว่ามีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ้มก็เข้ามาภายในโชว์รูมแล้วค่ะสำหรับงาน Love and Tender นะคะพบกับข้อเสนอพิเศษสุดๆนะคะ มากมายภายในงานค่ะ เพียงทดลองขับนะคะ ก็รับเสื้อกันไปเลย และยังจองภายในงานนะคะ พิเศษสุดๆ รับบัตรสตาร์บัคมูลค่า 200 บาทนี้เรามีมาโชว์เธอ นี่แล้วก็นะคะสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ บอกเลยค่ะว่าพิเศษมาก รับบัตรน้ำมันมูลค่าถึง 1,000 บาท และลูกค้ายังได้รับเก้าอี้สนามมูลค่ากว่า 2,000 บาทไปเลยค่ะ ด้านซ้ายมือของอุ้มนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ลงทะเบียนจะได้รับเสื้อเมื่อกี้ที่อุ้มได้พูดไปนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้เลย Love and Tender นี่เรามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เรายังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะของแจกภายในงานเรามีเยอะมาก มีอันนี้ด้วยนะ น้องหมี เดี๋ยวอุ้มจะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เรามีสุดหล่อนะคะ มาสร้างนันทนาการให้กับเราด้วยภายในงานวันนี้นะคะ นอกจากจะมีเพลงเพราะๆให้ฟังเรายังมีกาแฟและ coffee break ให้ทานด้วยนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ นอกจากเพลงจะเพราะกาแฟอร่อยเบเกอรี่อร่อย เรายังมีรถมาจัดโชว์ด้วยนะคะ เดี๋ยวอุ้มพาไปชมค่ะ คันแรกเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าคันนี้เป็นขวัญใจคนสู้ชีวิตก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ แคปยกสูงรุ่น XLS ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ เน้นใหญ่เน้นขน ก็แนะนำรุ่นนี้ไปเลยสิคะ Stormtrak พร้อมรับข้อเสนอดอกเบี้ยสุดพิเศษ เริ่มต้นที่ 1.69 ครอบครัวสายลุยแนะนำเป็น Ford Everest กับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.59 ลุยแบบเดิมๆหรือจะจัดทรงสุลต่าน เราก็มีพร้อมส่งมอบค่ะ มอบส่วนลดสำหรับรถผู้บริหารไมล์น้อยสูงสุดถึง 340,000 บาทไปเลยค่ะ และอย่าลืมมาพบกันที่งาน Love and Tender ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 14 สิงหาคมนี้นะคะ ที่ Ford Alist สาขารัตนาธิเบศร์เรามีของแจกมากมายก่ายกองไว้ให้ลูกค้า เราอย่าลืมมาพบกันเยอะๆค่ะ